เดี๋ยวผมหารถให้
ขอเจริญสุขท่านสาธุชนและท่านผู้ที่รับชมรายการ ที่อยู่ทางบ้าน วันนี้ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้จัดให้มีการอบรม การทำเว็บไซต์ การทำสื่ออินเทอร์มีเดีย เพื่อสนองงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา นำโดยเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาและทีมงาน เลขา จากวัดนวมินทรราชูทิศเฉลิมพระเกียรติท่านพระมหาธีรวงศ์
สวัสดีครับ
ญาณสุธีโรเรียนธรรมแปดประโยค รองประธานวัดนวมินทรราชูทิศนครบอสตัน และท่านพระมหาชัยพิชิต
สวัสดีครับ
เจ้าวาดวัดหลวงอาร์เจนตินาพระธรรมทูตรุ่นเก้า ท่านพระมหาคำตันพุทธังกุโร เลขานุการวัดไทยวอชิงตันดีซี และท่านพระมหาปิยะอุตมปัญโย ประธานสงฆ์วัดป่าธรรมรัตน์เมืองพิตสเบิร์กรัฐเพนซิลเวเนียเปรียญธรรมเก้าประโยค ทั้งหมดนี้คือทีมงาน และท่านที่ถ่ายทำภาพวิดีทัศน์อยู่นี้คือท่านพระมหาทองสมุทร จากวัดพุทธนานาชาติออสตินเท็กซัส ก็อยู่ในทีมงานของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาที่ทำสื่อเผยแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้รับชม ภาพบันทึกภาพการประชุมการสัมมนา การเผยแผ่ธรรมสัญจรการเทศการสอน โดยเฉพาะได้ใช้สถานที่ในวันนี้คือบ้านของ อุบาสกสมานจันทนามศรีซึ่งได้อุทิศเวลาและสถานที่ให้พระธรรมทูตได้มาใช้สถานที่ตรงนี้ในการฝึกอบรมเป็นระยะเวลาสามวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอเชิญท่านทั้งหลายรับชมบรรยากาศของการฝึกอบรม สื่ออินเทอร์มีเดียของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้ณโอกาสบัดนี้
เจริญพร